โอ้ย ตัวนี้พี่น้องเบิ่งยอดเพิ่นครับผม โอ้ย ยอด นี่ ยอดอ่อนครับผมนี่ อ่อนๆ อยู่เด้อครับ
เบิ่งเป็นตาแก่ก็บ่แก่ดอกพี่น้องกะ
แม่นครับผม อ่อนๆ อยู่ครับผม
ไปนึ่งใส่ปลาแซ่บจ้า รุ่นนี้
เอาเก็บยาว
โอ้
แตก นี่ ตัวนี้จะเป็นยอดเพิ่นเด้อพี่น้อง ตัวนี้แตกแหนงออกซื่อๆ ครับผม มาบ่ทันครับพี่น้อง
ถ้าแม่นมาทันก็สิได้ยอดเดียวค่ะ
ยังหมด
ก็พี่
โอ้ย พี่น้องไปแล้วครับ เดี๋ยวเห็นแล้วพี่น้องไปแล้วนะพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับผม กับกอบสายลุยนะพี่น้อง วันนี้ก็มากับสาวเปียวเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องครับผม ช่องของพี่ต้นตะลุยครับผม พูนย่างไปพูน เห็นแต่หลังงอนพี่น้อง
ปล่อยสาวจันเลียม
แม่น เพิ่นมากับสาวจันเลียมเด้อพี่น้อง พี่ต้นตะลุยนั่น
สวัสดีค่ะ
อย่าปากมาสั่น เบิ่งครับผม มาหาเก็บผักหวานอีกคือเก่าครับผม อู้ สุดยอดพี่น้อง เบิ่งไง พุ่นเบิ่งเพิ่น เพิ่นเก็บเอา มีอีกต้นหนึ่งข้างหน้าเพิ่นนี่พี่น้อง เอา
ต้นเดียวก็เก็บบักโดนดอกค่ะ
ทางใดก็มาลุ้นนำกันครับผม มาลุ้นมารับมาชมนำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เอาเก็บเอา
รุ่นนี้ค่ะ
รุ่นหนึ่งใส่ปลาพี่น้องซ้ำ
เพราะว่าทีมช่วง ต้นไหนที่เพิ่นบ่เห็นกับอีกรุ่นนี้ล่ะค่ะ
น่าจะคนบ่เห็นเนาะ
อยู่เลิกโพด
เนี่ย
อยู่ในโพด
ดอยสั้นเกินไปพี่น้อง
สูงหลายก็บ่ฮอด
โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง เห็นไหมจ๊ะเอ๋
นี่
นี่ครับผม ยอดเพิ่น ยอดหนึ่ง รุ่นหนึ่งใส่ปลาพี่น้อง
แม่นค่ะ แต่ก็แซ่บเด้อค่ะ
พออีกครับผม ต้นหนึ่ง มึง เอาใส่หนึ่งปลาพี่น้อง ยอดเพิ่นมึงนี่ นี่ยอดอ่อนอยู่ครับผม ไปใส่หนึ่งปลาเด้อพี่น้อง บ่าวก๊อฟก็สิหักเอาบ่เบิด ปิดเอาบ่เบิดหรอกครับผม ช่วงกลางๆ ครับผม หลายเติบพี่น้อง ใส่หนึ่งปลาพอดีครับผม เอา ครับผม โอ้ย พี่น้อง ย่างเหมาะครับผม จังได๋บ่าวก๊อฟขอเก็บ ขอเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บสองมือจังเร็วครับผม โอ้ย พี่น้อง อ่อนๆ ก็มีครับผม นี่ ยอดอ่อนครับผมนี่ อ่อนๆ อยู่เด้อครับ เก็บรวดเร็วเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆ อยู่ไหมพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหวานแท้ พี่น้อง ลิเอา ลิเอา ไปอีกอะ โอ้ย มึน ดอยกะสั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่น เบิ่งครับผม เบิ่งนี่ ยอดสวยๆ โอ้ย พี่น้อง ยอดยาวๆ ครับผม
แต่ก็บ่หมดดอกนะ
หมดเลย เป็นนึ่งใส่ปลา ฮะ หมดเลย เป็นนึ่งใส่ปลา
โอเค ได้ค่ะ เพิ่นแจกนั่น งามมากนะ โอ้
ไล่ขึ้นไปเลยครับผม
งามคักค่ะ นึ่งใส่ปลาบ่ คือหวานหน่อยเนาะ
นึ่งใส่ปลานิลเนาะ ซื้อเห็ดมาใส่อีกจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย เหมาะเนาะ ช่วยกัน
มันจะบ่เสร็จง่าย
โอ้ พี่ครับผม ยอดงามๆ ครับผม ไป หนามเกาะหัว เอ้ย พี่น้อง เล็ดลอดสายตาอีกคือเก่าเหรอพี่น้อง มื้อนี้ เอาเนาะ
ที่คนบ่เห็นค่ะ
แม่นครับผม ตะลุมได้ปะครับผม
ได้อยู่ค่ะ
นำ มา โอ้ย พี่น้อง เอา
อยู่ข้างต้นน้ำพร้อมมานี่ ตีนแห้งก็บ่ได้
นี่ครับผมดึงค่อยดึงค่อยยอดสิฮัก
แต่ว่าคนดีดแห้งบ่ได้
เนี่ยครับผม
ต้นน้ำค่ะ
น้ำปักเด้อ
สวย
ต้นเดียวเด้อพี่น้อง หาหอยเอวแม่นหา
อู้ยอดหนึ่งไอ้
หาเห็ด
อยู่ในเงา
หาเห็ดมาใส่เลยครับผม โอ้ย ตัวนี้พี่น้องเบิ่งยอดเพิ่นครับผม โอ้ยยอดใหญ่ๆอูสัวครับผม เอา เก็บพี่น้องมานี่ ตื่นเลยครับเบากับบอดลีลาครับผมเอาดู เอา ยังบ่ได้จะหนึ่งใส่ปลาหรอพี่น้อง คุณนะโอ้ย หยอดเล่าครับผมไปครับผมใบสีอยากนี่จักหน่อยเนาะ
เบิ่งเป็นตะแก่กับบ่แก่ดอกพี่น้องกะ
แม่นครับผมอ่อนๆอยู่ครับผม
ไปหนึ่งใส่ปลาแซ่บจ้ารุ่นนี้
เอาเก็บแนว
หยอดอยู่ถึงบักหลายอะ ไปหนึ่งใส่ปลา
เทิงๆก็มีเด้อพี่น้อง
นี่อ่ะนี่พี่น้อง งามค่ะ แต่พอดีพอดี ยอดเต็มอยู่
เอาพี่น้องมีต้นนึงครับผม
โอ้
แตก ตัวนี้จะเป็นยอดเพิ่นเด้อพี่น้องตัวนี้แตกแหนงออกซื่อๆครับผมมาบ่ทันครับพี่น้อง
ถ้าแม่นมาท่านก็สิได้ยอดเดียวค่ะ
ยังหมด
แล้วก็พี่
โอ้พี่น้องไปแล้วครับเดี๋ยวเห็นแล้วพี่น้องไปแล้วนะพี่น้องโอ้ยเอา ต้นนี้พี่น้อง เขียวเออเหมือนพี่น้องเหมือน โอ้
แม่
นี่ครับผมโอ้โอ้
ปลากรอบมือน ย้ำค่ะ
นี่พี่น้อง เขาอยากว่าพ่อตัวนี้เอาเก็บเอาเลยครับเดี๋ยว คักละบัน
อันเล้งค่ะ
ใส่หนึ่งปลาพี่น้อง ใส่หนึ่งปลา คือเห็นมันตื่มไม่หลายเนาะ ผักหวานบ่หลายคือเห็นว่าตื่มไม่หลายเอาพี่น้อง
แกงใส่เห็ดกับบักหลายเนี่ยนี่พี่ผักหวานซ้ำนี่ งามค่ะ
โอ้ย ใบเพิ่นออกยาวซื่อเด้อพี่น้อง เพิ่นยังอ่อนๆ อยู่ครับผม
เดี๋ยวสาวเปลวเก็บแล้วสาวเปลวสิให้เบิ่งพี่น้อง สาวเปลวขอหลีเอาก่อนจ้ะ
ครับผมพี่น้อง ปื๊ดเบิ่ง
งามคัก
ยังอ่อนๆ อยู่ครับผม เบิ่งยอดเพิ่น นี่ นี่ครับผม ไป ไปพี่น้อง จังใดก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม เนาะ เฮาก็หามาโดนเติบแล้วเนาะ สาวเปลวเนาะ
จ้า
ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นท้ายคลิปครับผมนี่ครับ
เนาะ ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ
แม่นครับผม เอามาเบิ่งมาชมผลงานกันครับผม
นี่ค่ะต้นสุดท้าย
สำหรับผลงานของมื้อนี้เนาะพี่น้อง ค่ะ นี่ครับผม
หวาน งามอุ้ยสัว
อย่างเหมาะพี่น้อง อันมื้อนี้ก็สำหรับนึ่งใส่ปลาเนาะ
ค่ะ
สำหรับนึ่งใส่ปลา
นึ่งก็ได้แกงก็ได้พี่น้อง เอา แต่ว่านึ่งก็แซ่บ
ครับ พอดีเนาะ เห็นพี่ต้นตะลุยพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ เพิ่นย่างลงไปก่อน
เพิ่นย่างลงไปก่อนแล้วครับผม บ่าวก๊อฟกับสาวเปลวซ่ากว่าหมู่ครับผม
เอาต้นสุดท้ายอยู่เนาะพี่น้อง
แม่นครับผม คาดลอยเอาต้นสุดท้ายครับผม <laughs> จังใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ
ทุกการรับชมค่ะ
ครับผม จังใดคลิปนี้บ่าวก๊อฟแล้วก็สาวเปลวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ เฮาสิไปหาหยัง ถ้าติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปลุ้นนำกันครับผม
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ